สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้วนก็มีผลงานรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ตัว test มอเตอร์รุ่นมินินะครับจากช่างอ้วน100%นะครับ ตัว test มอเตอร์ DC นะครับรุ่นมินิครับจากช่างอ้วน100%ครับ test ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เป็นมอเตอร์ DC นะครับโอเค ตอนนี้หน้างานก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ รุ่นมินิเดี๋ยวจะส่งให้ดูนะครับ ก็เป็นลักษณะตัวนี้ครับแล้วก็มอเตอร์นะครับ DC นะครับ ตอนนี้เรามาทำการทดลองรุ่นชาร์ปนะครับ ไฟ DC 25 วัตต์นะครับ ครับรุ่นประมาณนี้ครับ มีสาย 5 เส้นนะครับ ขอเปิดป๊าบนะครับดับแรกครับวันนี้สายต่อไปเรียบร้อยนะครับ เพื่อทำการได้ไวขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัวปรับนะครับตรงที่เปิดปุ๊บนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ มอเตอร์เริ่มหมุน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 นะครับตัวนี้ปรับให้มอเตอร์หมุนเร็วก็หมุนหมุนหมุนตัวนี้ขึ้นอีกนะครับ หมุนเร็วๆนะครับ เห็นไหมฮะ หมุนเร็วปุ๊บมอเตอร์ก็ speed ขึ้นมาครับนะครับเนี่ยฮะ นะครับ ตัว test มอเตอร์รุ่นมินินะครับ มาฝากเอาไว้นะบางทีแอร์เปิดไม่ติดนะครับ เอ๊ะมอเตอร์มันเสียอยู่หรือเปล่านะครับเราจะเปลี่ยน บอร์ดไปอ้าวเปลี่ยนปุ๊บมอเตอร์ไม่ติดอีก หรือจะเปลี่ยนทั้งบอร์ดและมอเตอร์มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับวันนี้เรามีตัว test มอเตอร์ DC รุ่นมินินะครับช่วยเราได้ โอเคครับผม สวัสดีครับ